มันต้องดูนี่ทีมนี้ทีมของทีมมหาเศรษฐีนี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มีการเตรียมตัวมาอย่างดีนะมีอุปกรณ์มีอะไรต่างๆ นานาให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเออ เขาทำกันแบบนี้นะจ๊ะหนูๆตื่นจ้าโลกใบใหม่คือแบบนี้เนาะอย่างเงี้ย
ถ้าคุณเป็นออร์แกนิกจริงคุณผลิตอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยทำไมต้นทุนของคุณถึงเท่าๆกับเขา
เรานี่แบบ บีบมือตัวเองเลยอะว่าเฮ้ยหวนไหวไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
เรามี unique value proposition อะไร
อะไรนะคะ
ขอคำถามอีกทีค่ะ
เรามี unique value proposition รู้จัก value proposition ไหมครับ
อ่าค่ะ อ๋อโอเคค่ะ
พวกเราเองคงต้องมีหนาวอะกรรมการแต่ละคนผมว่าแต่ละคำถามผมว่าต้องเฉียบขาดเฉียบคมแน่ๆก็เป็นความท้าทายและความสนุกของรายการนี้นะครับ
ไม่อยากจะ yes กรี๊ดดังมากทำให้ โค้ชคนอื่นเขาหมั่นไส้อย่างเงี้ยแต่เราก็แบบช่วยไม่ได้อะ ก็
และทีมที่ชนะนั่นก็คือ
เพราะว่าเวนเดสเองเนี่ยคือทำมาเพื่อไม่ให้แพ้อะวันนี้ก็ต้องไม่น่าจะแพ้แล้วป่ะ
หดหู่แทนพี่วูดดี้แทนคุณเชียร์แทนน้องกุ๊บกิ๊บมากเลยนะครับว่าเราต้องชนะอย่างราบคาบหมดจดบริสุทธิ์แน่นอนครับ
และทีมที่ชนะนั่นก็คือ
ไม่ใช่เล่นๆ วันนี้แบบมันออร่าดวงมันมา